สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องชาว YouTube และแฟนเพจของไร้สังกัดดังซึ้งนะฮะ คลิปนี้ก็ยังอยู่ที่ ไมโครรถดำอยู่นะครับกับการทำทางตรงนี้ สี่เลนนะครับ ก็ระมัดระวังครับรถติดขัดนะครับ เพราะว่า ทางถนนมันแคบนะครับ รถแมคโครรถดำเยอะครับตรงนี้แล้วก็รถวิ่งสัญจรเยอะนะครับ ตรงนี้เอ่อเป็นบ้าน จันดุมครับบ้านจันดุม โอ้ตัวนี้แคทแคทใหม่เลยฮะ แถวแถวบ้านจันดุมนะฮะตรงนี้นะครับ น่าจะถึงประโคนชัยเลยนะฮะ อ่ะเกตเดอร์ครับ เอาแล้วเจ้าเกือบแล้ว เจ้ายักษ์เขียวนะครับเจ้ายักษ์เขียว แหม เล่นขี้เลนครับเกือบติดครับ แถวนี้ก็ปูอ่าปูดินแล้วนะครับ ปูดินแล้ว อ่าเกือบถึงพระโคนชัยนะฮะ นี่ครับ ปูดินเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่าเป็นบางส่วนนะครับ บางส่วนน้ำก็ยังขังอยู่นะฮะ อ่าตรงไหนน้ำมันขังอยู่ก็จะทำยากนิดหน่อยนะครับ ฝั่งไหนก็ฝั่งไหนที่มันสูงก็ทำได้ไปก่อนนะครับ รถเยอะนะครับรถเยอะ ช่วงนี้ก็ทั้งรถเกี่ยวย้ายรถเกี่ยวทั้งย้ายรถแมคโคร เอ่อเส้นนี้ทั้งทำงาน เอ่อ นะฮะ ตัวนี้จะเป็น เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ฮะตรงนี้ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี นี่จะเป็นของ ของใครเนาะ น่าจะทำเป็นช่วงๆนะครับ แล้วก็จะมีรถแมคโครจอดอยู่อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้ดูซาน บรรยากาศเหมือนฝนจะตกนะครับเมื่อกี้ฝนรินมา ผมต้องรีบวิ่งขึ้นรถเลยนะครับ ฝนรินนะครับเมื่อกี้ ทำถนนทำทางสี่เลนนี่ใครมีทาง มีที่มีทางอยู่ข้างทางนี่สบายมากเลยฮะ โล่งมากครับตรงนี้น่าจะเป็นหมู่บ้านอีกหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งทำทางสี่เลนนี่ถือว่าเจริญมาเลยนะตรงนี้นะ อ่ะมีไฟมีไฟเข้าเรียบร้อยแล้ว โอ้มีถนนคอนกรีต เส้นจะถึงจะเข้าประโคนใจนะครับตรงนี้ ตรงนี้น่าจะยังเป็นไม้หรือเป็นป่าอยู่ ไม่รู้ว่าจะทำได้ทำไหมตรงนี้หรือว่าหมดงบแค่นั้นก่อนหรือเปล่านะครับ ปกตินะครับ ปกติแล้วนี่ส่วนมากเลยนะ พอจะถึง เอ่อ จะถึง อ่าไปอีกที่ที่หนึ่งนี่ สมมุติว่าจาก พระพาชัยมานี่ จะมาถึงประโคนชัยเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสักกิโลหนึ่งนะฮะก่อนที่จะเข้าประโคนชัยนี่ เอ่อ จะหมดงบก่อนนะครับรอปีหน้าประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เท่าเท่าที่เห็นมานะครับ แต่ว่าประเทศไทยนี่รถเยอะมากนะครับ แต่น้ำมันก็ยังแพงอยู่นะฮะ ขนาดตามปั๊มนี่อ่า ปั๊มใหญ่ๆจากที่น้ำมันไม่เคยหมดนะครับ เมื่อกี้เข้าไปเติม น้ำมันหมดเฉยนะครับสำหรับ อ่า บี เจ็ด นะครับ บรรยากาศ อ่าน่าสงสารคนตากข้าวนะครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับ ชาวนาที่ตากข้าวอยู่นะครับ ชาวนาชาวสวนชาวไร่เรา ที่ตากข้าวอยู่นี่ บรรยากาศอย่างนี้นี่ต้อง เก็บข้าวนะครับ ต้องเก็บข้าวเลยครับถ้าฝนมานี่มันจะ เอ่อเก็บไม่ทันนะครับ บรรยากาศนี้ไว้วางใจไม่ได้เลย ฝนมานี่เก็บไม่ทันเลย โรงเรียนก็เปิดแล้วนะ จากที่ปิด ด้วย โรคระบาดโควิดนะครับ เด็กนักเรียนก็ปิดสัดส่วนเยอะนะครับเพิ่งมาเปิดได้ไม่กี่วัน แต่ไม่รู้ว่าจะเปิดได้กี่วันนะครับ อ่ะก็ คุยไปบ่นไปครับพี่น้องเอ้ยไม่รู้ว่า อ่า เศรษฐกิจทุกบ้านเราทุกวันนี้ จะเดินหน้าต่อไปได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ ผม สำหรับไร้สังกัดนี่ก็ ไม่ค่อยมีคลิปลงครับช่วงนี้ ซึ่งไป ช่วยการขายของอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้ได้มีโอกาสนะครับได้มีโอกาสมาช่วยเอ่อกลับมาที่บ้านนะก็เลย ถ่ายทำมาเรื่อยนะครับถ่ายทำมาเรื่อยจาก หนทางมานะครับ อาจจะ มีไร้สาระนิดหน่อยก็ขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะฮะ กลับมาที่อำเภอบ้านกรวดครับ อ่า มี อ่า เทรลเลอร์ครับ ย้ายแมคโครไปไหนเนาะ นี่ครับ เอาไปยังไงคันนี้ น่าจะเดินทางไกลอยู่หรือเปล่าครับมัดโซ่มัดอะไรนะฮะ สำหรับเจ้าแมคโครคันนี้นะ ไม่รู้ว่าเป็นของบริษัท ไหนนะครับเนี่ย น่าจะย้ายไปลงงานลงทำงานตรงไหนหรือเปล่า นี่ครับเป็นถ้าย้ายไกลต้อง ประมาณนี้นะครับ เนี่ย ของมัดทรงมัดโซ่อย่างดีนะฮะ กัน รถเคลื่อนนะครับวิ่งนะครับ ซึ่ง วิ่งรถนี่เกิดตกหลุมตกอะไรประมาณนี้เนี่ยรถมันก็จะเด้ง นะ แคทนะครับแคทสามสองศูนย์ บี นะ แคทสามสองศูนย์ บี โอ้โหดินนี่ ดินนี่แข็งตัวแล้วนะครับสำหรับ ดินที่แท็กนะ อ่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ